พร้อมนะทุกคน พลัง ไอรอนแมนรวมร่างเอียด จึงพลังสไปเดอร์แมน ทรงใหญ่สายฟ้าเอียดจึง
ตา
อะไรนะอะไรนะ
ตา
แบบไหนแบบไหน
ไอปีกไง
จริงเหรอขนาดว่าเมื่อวานมันมาปรากฏตัวเฉยๆวันนี้มันมาจริงเลยเหรอเฮ้ย่ทำไงดีล่ะวันนี้คุณฮักไม่อยู่
ใช
เฮ้ยเฮ้ย ไหนอะโอ้จริงๆด้วยมันมาแล้วนู่นโอ้ยทำยังไงดี ฮีโร่ฮีโร่ช่วยด้วยฮีโร่เฮ้ยฉันเรียกฮีโร่ให้แม่หน่อย
ฮีโร่ ฮีโร่
ข้าได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องเรียกให้พวกเราไปช่วย ใช่ข้าก็ได้ยินเช่นนั้น ข้าได้ยินว่า มีเจ้าปีศาจเยลลี่ลูกตามันออกอาละวาด ใช่แล้วข้าก็ได้ยินเช่นกัน ฮะพวกเราต้องออกไปช่วยผู้คนซะแล้วแหละ ไปกันเลยพวกเราไป ไหนล่ะเจ้าปีศาจเยลลี่ลูกตาแน่จริงออกมาเลย นั่นไงมันอยู่นั่นมันบินมาแล้วพวกเราเตรียมตัว พร้อมพวกเราพร้อมมาก พร้อมจัดการ มา ข้าก่อนเลยคนแรก รับรองข้าจัดการมันได้แน่ เสร็จข้าอยู่แล้วเจ้าเยลลี่ลูกตามาเลยเจ้าปีศาจเยลลี่ลูกตาร่างสองความน่ากลัวของเจ้า ไม่อาจทำให้ข้า ยอมถอยให้เจ้า อย่างแน่นอนอีอาร์ ไอรอนแมนรวมร่าง อีอาร์ชิงพลัง แห่ง ไอรอนแมนอีอาร์ ชิง โอ้โห ขนาดข้าใช้พลังขนาดนี้ ยังสู้กับมันไม่ได้ เห็นที ต้องให้เพื่อนข้ามาจัดการกับมันแล้วลองดูสิ ว่ามันจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนฮะ เจ้าปีศาจลูกตา ต้องเจอสไปเดอร์แมนอย่างเราสองคนซะแล้ว มาเถอะเราสองคน มารวมพลังจัดการมัน ยาปุ้ง เราปล่อยพลังรวมกันสองคนเลยดีกว่าโอเค ยอด จึงฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จเราเจ้าเยลลี่ลูกตา เป็นยังไง เอ้ามันยังกลับมาอีกสงสัยเราสามคนต้องร่วมมือกันมาสามคนเลยเรา คราวนี้มันเสร็จพวกเราแน่ได้เลยมา เจอพลังแห่งเราสามคน ความสามัคคีจะทำให้พวกเราชนะ ค่ะ เจ้าสองคนส่งพลังใหญ่แล้วข้าจะส่งพลังแห่งไอรอนแมนไปจัดการเพิ่ม ได้เลยเพื่อน มาเรามารวมพลังกัน เราสามคนต้องสู้มันได้แน่แน่นอน พร้อมนะทุกคนพลัง ไอรอนแมนรวมร่างเอียด ตุ้งพลัง ไอรอนแมน ทรงใหญ่สายฟ้าเอียดจุงเสร็จแล้ว เยลลี่ลูกตาร่างสอง ให้มันร้ายขนาดไหนก็สู้ฮีโร่อย่างพวกเราไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครถูกมันไปรังควานอีกบอกพวกเรานะ พวกเราจะไปจัดการให้เอง ไม่ต้องกลัวมัน เข้าใจไหมเด็กๆ ไปแล้วเยลลี่ลูกตาโดนจัดการไปแล้วท่านสุดยอดเลยอะเป็นยังไงล่ะไหนใครคือผู้ช่วยเราดูสิ
อี อี
อุ้ยฮีโร่นี่เองสุดยอดเลยอะฮีโร่อะท่าน
แต่เต็มตัวไม่ใหญ่เท่าคุณฮักอ่ะ
โอ้ยถึงตัวไม่ใหญ่เท่าคุณฮักแต่เขารวมพลังกันสามคนไง
ใช่
เอ้ยสุดยอดเลยเจ้าปีศาจเยลลี่ลูกตาก็ถูกจัดการไปได้ด้วยฮีโร่ทั้งสามฝากทุกคนกด
ติดตาม
ติดตา มนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ติ๊กกับน้องนันทันได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้โหเหล่าฮีโร่ของทันทันสุดยอดแล้วเลย
บ๊ายบาย เจ็บ หนูจะให้ต่อ
โอ้โหเนาะต่อสู้กันโอ้โหสามชั้นเลยอะฮีโร่สามชั้นฮีโร่หรือขนมชั้นเนี่ย <laughs>
อีกแล้ว